ภาพหน้าจอหลักของแอปพลิเคชันถ่ายภาพชื่อดัง หรือ Instagram ที่ใช้ชื่อ Hi So BKK ประกาศขายรองเท้าแฟชั่นชื่อดังหลายยี่ห้อ ที่นางสาวพรทิพาคงเพชรขาวได้บันทึกไว้ ภายหลังทำการซื้อขายสินค้า แต่ไม่ได้รับของตามกำหนด โดยนางสาวพรทิพาเล่าว่า ตนเองหลงเชื่อ เนื่องจากเห็น Instagram ชื่อดังกล่าว มีการแท็กชื่อ Instagram ดารานักแสดงชื่อดังหลายคน ดูน่าเชื่อถือ จนหลงเชื่อ และติดต่อซื้อขายสินค้า โดยได้โอนเงินค่ามัดจำสินค้า ไปที่บัญชีธนาคารของนายภากรพรพันทิพย์แต่กลับไม่ได้รับสินค้า และไม่สามารถติดต่อได้อีก
ที่เลือกตัดสินใจซื้อรองเท้าที่ IG ร้านนี้นะคะ เพราะตอนแรกก็เช็คดูแล้วดูรีวิว มีลูกค้าคนอื่นมาโพสต์ว่าของดีอย่างงู้นอย่างนี้บางทีเขาก็แท็กชื่อดาราค่ะ บางคนยิ่งแท็กชื่อดาราทำให้เรามั่นใจว่าเฮ้ย ดารายังซื้อเลยสงสัยจะเป็นของแท้ เราก็ยินดีที่จะสั่งของแล้วก็ยินดีที่จ่ายเงินไป แต่สุดท้ายแล้วตามตกลงก็คือ 15 วัน พอครบ 15 วันเขาก็หายไป เราก็เลยไปทักเขาว่าพี่คะของมาหรือยัง เขาก็เริ่มหายไปไม่ตอบไลน์เลยค่ะ โทรไปก็ไม่รับ หนูก็รู้สึกว่าแปลกๆแล้ว ก็เลยเข้าไปดูใน IG เขาไปดูว่าเนี่ยมีคนมาเม้นว่าหายไปอย่างนี้บ้างไหมสรุปแล้วมีคนมาเม้นเต็มเลยค่ะ ว่าพี่จะหนีเหรอทำไมพี่ไม่ตอบไลน์พี่ไม่รับโทรศัพท์
ขณะที่พันตำรวจเอกสมชายทองศรีรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคระบุว่า การกระทำในลักษณะนี้เข้าข่ายความผิดประกอบธุรกิจแบบตรง โดยไม่จดทะเบียน และฉ้อโกงประชาชน รวมถึงยังฝากเตือนผู้บริโภคว่า จะต้องตรวจสอบข้อมูลร้านค้าออนไลน์อย่างละเอียด ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
ทางสคบจะมีเว็บไซต์ของสคบนะครับว่าไอ้การค้าขายแบบนี้เป็นค้าขายตลาดแบบตรงได้จดทะเบียนไหมนะครับเช็คได้ที่สคบถ้าไม่จดทะเบียนนี่ก็อันตรายครับน่าเชื่อว่าอาจจะมีบางส่วนซึ่งคงไม่ทุกรายนะครับที่จะต้อง ระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกอย่างนี้ครับ
การซื้อขายทางโลกออนไลน์ในลักษณะ pre-order เป็นการซื้อขายที่เสี่ยงต่อการถูกหลอกลวง ทางผู้บริโภคควรใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบข้อมูลร้านค้าอย่างละเอียด ก่อนจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทางอินเทอร์เน็ต หรือโจรออนไลน์ ที่อาจจะสร้างความเสียหายเป็นเงินมูลค่าหลายล้านบาท วิรชัย มั่นคงวิวัฒน์ NBT News Focus